สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเราอีกตามเคยนะครับ วันนี้สินค้าไม่ใช่ดิ ประเทศที่เราจะแนะนำในการนำเข้าสินค้ามาอีกประเทศหนึ่งก็คืออังกฤษ ซึ่งทาง Gealton Shipping ก็มีบริการนำเข้าจากอังกฤษมาไทยนะครับผม ทำไมต้องใช้บริการนำเข้าจากอังกฤษมาไทยกับเรา เนื่องจากเรามีทีมงานที่เชี่ยวชาญ ทั้งการประสานงานการติดต่อการเข้ารับสินค้า และการติดตามการขนส่ง การจัดการเอกสารและ ทั้งศุลกากรทั้งทางอังกฤษและไทย เรามีบริการครบวงจร ตั้งแต่การประสานงานกับผู้ผลิตในอังกฤษ การจัดการขนส่ง แล้วก็ เนี่ยครับผม Gealton UK ทางด้านอังกฤษเรามี partner อยู่ ที่อังกฤษด้วยเราจึงมาเราทำมานานนะครับผมแต่ว่าไม่ได้โปรโมทอันนี้เท่าไหร่ก็เผื่อลูกค้าหลายท่านถามมาว่ามีอังกฤษไหมมีอังกฤษไหม มีครับผม เรามีบริการนำเข้าทั้งเรือทั้งทางเรือทางเครื่องบินจากอังกฤษมาไทย นำเข้าทางเรือก็สามารถประหยัดค่าใช้จ่าย เหมาะสำหรับสินค้าที่มีน้ำหนักหรือปริมาณมาก เรามีการขนส่งที่ปลอดภัย มีการบรรจุสินค้าที่ดีลงในตู้คอนเทนเนอร์ ส่วนการนำเข้าเครื่องบิน ก็อาจจะเหมาะกับสินค้าที่ต้องการความรวดเร็ว มีราคาแพง เช่นสินค้าแฟชั่น สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ รองรับสินค้าที่มีมูลค่าสูง เช่นนาฬิกาอัญมณีและสินค้าแบรนด์เนม ทำไมต้องใช้บริการของเรา 1. เรามีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญ เรามีทีมงาน จากอังกฤษนะครับผมที่คอยเคลียร์สินค้าจากทางอังกฤษ และมีทีมงานในไทยที่เคลียร์สินค้าในไทย เรามีบริการครบวงจรตั้งแต่ประสานงานกับผู้ผลิตในอังกฤษ และก็มีการบริการไปรับสินค้าในเขตที่เราไปรับได้นะครับผม ในเรื่องความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือไม่ต้องกังวลครับ หากสินค้าถึงมือเราแล้ว ส่งสินค้าถึงไทยแน่นอน แต่เราไม่รับส่งสินค้าที่ผิดกฎหมายนะครับผม สินค้าที่น่าสนใจนำเข้าจากอังกฤษมาไทยอันนี้อยากรู้เผื่อใครอยากจะ สร้างแบรนด์ธุรกิจต่างๆ ก็เสื้อผ้าแบรนด์เนมเช่น Burberry Alexander McQueen Stella McCartney มีทั้งกระเป๋ารองเท้า แล้วก็กระเป๋ารองเท้ารวมถึงแบรนด์นิยมอย่าง Burberry และ Jimmy Choo เครื่องประดับ ก็มี อันนี้ถึงตาเครื่องสำอางบ้างสำหรับสาวๆนี่ครับแบรนด์ชั้นนำจากอังกฤษก็มีหลายแบรนด์ตามนี้เลยครับผมทั้ง The Body Shop Lush อาหารและเครื่องดื่ม ชาระดับพรีเมียมจากอังกฤษก็ Twinings Watsons and Mason ขนมหวานและขนมปังก็มีนะครับผม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็อันนี้อาจจะต้องถามเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่านำเข้ายาก ครับผม สินค้าของเด็กเล่นก็มีที่เหมาะก็มีเลโก้มีเพมโมบาย เห็นไหม เสื้อก็จะเสื้อผ้าเด็กก็หลายยี่ห้อเลย เฟอร์นิเจอร์สำหรับคนที่ต้องการเฟอร์นิเจอร์สไตล์อังกฤษแท้ๆก็สามารถนำเข้ากับเราได้ครับ อันนี้อาจจะนำเข้าทางเรือครับ เพราะสินค้ามันค่อนข้างหนัก สื่อการเรียนการสอนของอังกฤษก็มีคุณภาพ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและสมุนไพรก็ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเช่นวิตามินอาหารเสริมจากแบรนด์ดัง สมุนไพรและยาสมุนไพรจากผู้ผลิตที่มีมาตรฐาน แล้วสุดท้ายก็เครื่องใช้ส่วนตัวอยู่แล้วที่อยู่จากอังกฤษมาไทย หรือย้ายจากอังกฤษมาไทยเราก็มีบริการนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดค่าใช้จ่ายของเรา ลูกค้าก็ลองไปกดคลิกดูเป็นหน้านี้ หน้าเราแนะนำไปแล้ว แล้วก็ถ้าลูกค้าต้องการติดต่อเราก็ตาม นี่เลยครับผม สอบถามอัตราค่าใช้จ่าย สอบถามให้ไปรับ สินค้าอะไรก็ถามมาได้ครับผม แฟนเพจกิวต้น Import หรือที่อีเมลต้น_gale@hotmail.com หรือคลิกตรงนี้ก็เป็น ID Line ของเรานะครับ อันนี้เราทำลิงก์ไว้ให้แล้ว ก็จะเข้าสู่หน้า Line ได้เลย เพียงท่านกดลิงก์ใต้คลิปครับ หน้านี้ก็จะขึ้นมา แล้วกด Subscribe กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปแนะนำแหล่งซื้อสินค้าที่น่าสนใจจากอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าต่างๆ ทั้งวิธีการค้นหา จะมาได้ทำตามนี้เลยครับผม อย่าลืมช่องทางทำธุรกิจดีๆจากกับเรานะครับผม เราจะมาทยอยสอนให้เคล็ดลับวิชา ในการหาสินค้า ครับผม ก็ กดติดตามกด Subscribe นะครับผม รับข่าวสารเวลามีสินค้าใหม่ๆ การค้นหาใหม่ๆ ที่น่าสนใจ ทางเราจะพยายามอัปเดตก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ